ตลอด 12 ปีที่ผ่านมา คนไทยทุกคนได้ให้โอกาส LINE มาเป็นส่วนช่วยเหลือให้ชีวิตทุกท่านสบายมากขึ้น connect กันง่ายมากยิ่งขึ้น ในฐานะ Life Infrastructure และในโอกาสที่ LINE ครบรอบ 12 ขวบในปีนี้ เราเลยอยากเอาเรื่องราวดีๆของแต่ละคนที่มีต่อ LINE มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง ผ่าน 6 บทบาทสำคัญ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ Endless Connectedness เชื่อมความสัมพันธ์เอื้อมถึงกันได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีค่ะ เมเดนาริยาพิมลวัฒนานะคะ ที่บ้านเป็นคนสมุทรสาคร แต่ว่าด้วยความที่เราเรียนโรงเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่เด็กเลย จนได้มาทำงานก็เริ่มมีตังค์แหละ ก็เลยซื้อคอนโดอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมาอยู่ที่กรุงเทพเพื่อความสะดวกสบาย โดยส่วนตัวเลยเราไม่ชอบคุยโทรศัพท์ แต่พอมันมีแอป LINE เข้ามาเนี่ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ใช้แชทเนี่ยได้พูดคุยกับเขามากขึ้นเนาะได้ใกล้ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พอเราอยู่ห่างกันเราก็ต้องมีความพูดคุยกันมากขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์เนาะแค่ถามง่ายๆเลยแค่แบบกินข้าวหรือยังแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเขาก็มีความห่วงใยเราแล้วแหละ ขอบคุณเทคโนโลยีแหละณปัจจุบันเนาะโดยเฉพาะ LINE ที่มีส่วนสำคัญในการทำให้เรารู้สึกกระชับความสัมพันธ์กับครอบครัวให้มากขึ้น LINE ช่วยให้ใกล้ชิดกับคนรอบข้างได้มากกว่าเดิม
Opportunity Creation ช่องทางแห่งโอกาสเพื่อทุกความเป็นไปได้
ต้าระรินทองมานะคะ ปัจจุบันเป็น CEO แล้วก็ Founder บริษัท Christina Grey Group ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ OMB ค่ะ 12 ปีที่ผ่านมาค่ะ เรียกว่า OMB อะค่ะ เติบโตมากับ LINE เลย แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมีทั้ง LINE Shopping แล้วก็ LINE Voom ซึ่งทำให้ OMB เนี่ยค่ะสามารถพูดคุยกับลูกค้า สามารถปิดการขาย แล้วก็สามารถสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยค่ะได้ครบวงจร เรียกว่าครบอยู่ในแอปเดียวกันเลยค่ะ LINE เนี่ยถือเป็นเครื่องมือที่สร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจ หรือแม้แต่ต้าในเจ้าของแบรนด์ OMB เนี่ยมาก โดยเฉพาะตัว LINE Shopping กับ LINE Voom อะค่ะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยที่อยากจะมีกิจการของตัวเอง แล้วก็ทำงานเนี่ยผ่านในโลกโซเชียลเนี่ยสามารถทำได้เอง แล้วก็ทำได้ง่าย ต้าต้องขอขอบคุณ LINE นะคะ ขอบคุณแทนในฐานะที่เป็น entrepreneur SME แล้วก็ทุกคนที่อยากทำความฝันของตัวเองนะคะให้สำเร็จนะคะผ่าน LINE ค่ะ LINE ช่วยสร้างโอกาสให้ธุรกิจได้ง่ายกว่า
Unlocking Creativity ปลดล็อกความสร้างสรรค์ จุดประกายจินตนาการ
จูนนะคะ นางสาวทิติยาเจริญรัตนากรค่ะ ความคิดสร้างสรรค์สำหรับจูนนะคะ ก็คือการที่เราทำผลงานชิ้นหนึ่งมา ไม่ว่าจะเป็นรูปก็ได้หรือว่าวิดีโอก็ดีนะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นในเชิงบวกซึ่งดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับคนดูด้วย ส่วนมากคอนเทนต์ที่จูนทำอะค่ะก็จะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ความรักอะไรเงี้ยที่แบบเราทุกคนต้องเจออยู่แล้ว แต่ว่าในณขณะนั้นนะคะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นมุมในแง่ลบ เรามองกลับกันคือเอาทำให้มันเป็นเรื่องตลกแทน LINE Voom นะคะ เรารู้สึกว่ามีคอนเทนต์ให้เสพค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายประเภท การที่เราเข้าไปดูอะค่ะ มันก็ทำให้เราได้ไอเดียต่อยอดหลายอย่างทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติม เพราะว่ามันมีคอนเทนต์หลากหลายมากๆ บางอันก็แปลกใหม่สำหรับเราค่ะ LINE ช่วยต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ได้มากกว่า
Growth Engine สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนให้ธุรกิจดิจิทัล
ค่ะ สวัสดีค่ะ บีมนะคะ พรกมลเพชรดาสดา เป็น Chief Marketing Officer ที่ Aura Bangkok Clinic ค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะเริ่มใช้ LINE ในการ Connect กับลูกค้า ลูกค้าถ้าจะจองจะต้องโทรเข้ามาหาเรา เพื่อสอบถามข้อมูลหรือทำการจองกับเรา มันจะ communicate กันยากเพราะมันจะไม่ได้มีการส่งรูปภาพ หรือเวลาให้ information เนี่ยค่ะ มันจะเป็นการพูดอย่างเดียว ตั้งแต่มี LINE for Business เข้ามา เราก็ใช้ LINE เป็น main channel ในการ communicate กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการทักถามจอง ถามโปรโมชั่น หรือว่าถามข้อมูลเพิ่มเติม ชอบ LINE มากในทุกๆฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ที่ชอบ LINE มากเพราะว่า LINE ทำให้ Aura Bangkok Clinic stay connect กับลูกค้าด้วย cost ที่ efficient ที่สุด แล้วก็ตรง target ที่สุด ซึ่งการที่เรา connect กับทุกคนได้ มันทำให้ธุรกิจเราเติบโต แล้วก็มีกำไรอย่างยั่งยืนค่ะ LINE ช่วยให้ธุรกิจบริการสร้างยอดขายออนไลน์ได้มากกว่า
Empowerment พื้นที่ส่งเสริมสนับสนุนทุกตัวตน
สวัสดีค่ะ แพทริเซียนะคะณัฐพลคำวัฒนพันธ์ค่ะ อย่างแรกเลยสนใจเรื่องเครื่องสำอาง cosmetic แล้วก็รักสวยรักงามน้องก็เลยแบบต้องอัปเดตกันนิดนึง และเรื่องสุดท้ายเลยค่ะที่ทุกคนต้องอัปเดตคือเรื่องดูดวง สิ่งที่แพทสนใจนะหาได้ง่ายมากเลย แค่เปิดมือถือเข้าแอปนู่นแอปนี่เนาะ โดยเฉพาะแอป LINE อะหลักๆอะใช้ 2 อย่าง อย่างแรกคือ Open Chat ห้องที่เราสนใจ อย่างที่ 2 คือฟีเจอร์ดูดวงใน LINE Today ค่ะ อย่างแรกก็ประทับใจ Open Chat ห้องอาหารคลีนมาก คือช่วงนั้นอะแพทอยากลดน้ำหนัก เพราะแพทอยากใส่บิกินี่ไปทะเล แพทก็เลยเข้าห้อง Open Chat อาหารคลีน แล้วคือพี่ๆในห้องอะไม่มีใครห่วงสูตรอาหารคลีนเลยนะ แบบแบ่งปันจนแพทสามารถลดน้ำหนักได้เลยจ้ะ สวยเลิศ อันที่2อะคือฟีเจอร์สีมงคลใน LINE Today คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แพทต้อง propose project ให้กับนาย แล้วแบบแพทเครียดมาก ก็เลยเข้าไปดูสีว่า เอ๊ะ วันนี้สีวันนี้ต้องใส่สีอะไรถึงจะมงคลเรื่องโชคลาภนะ แพทก็แต่งตามนั้นสรุปผ่านฉลุยจ้า สิ่งที่อยากบอกกับ LINE คือนอกจากจะเป็นแอปที่เอาไว้แชทแล้วนะคะ ยังมีcommunity เจ๋งๆ อย่าง Open Chat ด้วย ซึ่งพอเราเข้าไปแล้วอะค่ะ ก็เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลย แถมมีพี่ๆในห้องอ่ะคอยให้กำลังใจอีกด้วยค่ะ LINE ช่วยให้เรามีกำลังใจทำสิ่งที่ชอบได้มากกว่า
Dependability ผู้ช่วยที่พึ่งพาได้ยามต้องการ
ชื่อเต้นะครับศิรภพล่มโพเป็น Solution Engineer อยู่ที่ LINE ประเทศไทยมา 6 ปีแล้วครับ LINE เนี่ยคือพร้อมจะเดินไปด้วยกันกับเราตลอดตั้งแต่ที่ใช้งานช่วงแรกๆ พี่ยังเป็นแค่แอปแชทนะ ตอนนี้ก็มีservice พัฒนาขึ้นมาให้เราใช้งานเพื่อตอบโจทย์ สิ่งที่เราต้องการมากมายในหลาย ๆ มิติ สิ่งที่ทำให้อยากตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆวันก็คือ เราสามารถสร้าง Impact ให้กับผู้ใช้งานได้ในระดับ เรียกว่าประเทศได้เลยครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับบริษัทตัวเองหรือว่า LINE เนี่ยก็คือ keep doing our mission closing the distance LINE ทำให้ชีวิตรู้สึกมั่นคง และพร้อมจะ enjoy กับการทำงานได้มากกว่า
และนี่เป็นเพียงตัวอย่างของเรื่องราวดีๆ ที่คนไทยมีกับไลน์ตลอด 12 ปี ขอบคุณที่ให้ไลน์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ เราจะพัฒนาต่อไปเพื่อให้ทุก digital lifestyle สะดวกและง่ายยิ่งขึ้น